สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นท่านผู้ชมหลายๆ ท่านคอมเมนต์มานะครับเนาะ ว่าอยากให้เฮ็ดต้มขมให้เบิ่งแหน่ ครับผม มื้อนี้ก็สิจัดสู่เบิ่งนะครับ เอาเป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับเด้อ เฮาก็สิใส่เป็นกระดูกซี่โครงงัวครับผม เฮ็ดเป็นน้ำซุปนะครับเนาะ นี่เลยครับ อันใหญ่ๆ จังซี่เลย เอามาต้มทำเป็นน้ำซุปนะครับ ให้มันนัวนะครับเนาะ นี่ครับ ต้มทั้งแผงเลยครับ ตามมาเด้อ นี่ครับ อันดับแรกเฮามาต้มนั่นซะก่อนครับ ชึบ เฮาสิต้มแบบล้างคาวซะก่อนนะครับนะ ต้มน้ำนี่บ่ทันเอาครับ ต้มลวกซะก่อนครับ นอกจากกระดูกซี่โครงก็ยังมีของเนื้อสามชั้นครับผม เนื้อสามชั้นนะครับเนาะ หรือว่าเนื้อพื้นท้องนะครับท่านผู้ชม มันจะมีสามเลเยอร์นะครับเด้อ มันจะมีในส่วนของพังผืดนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อ แล้วก็เป็นมันนะครับเนาะ รวมๆ กันอยู่ครับ นี่ครับ นอกจากนั้นก็มีเอ็นนะครับเด้อ นี่ครับ ในส่วนของเอ็นด้วยครับ เอาลงไปต้มนำกันเบิดเลยครับ นี่ครับ เอาลงเลย ชึบ สวัสดีครับ
ร้านบอกว่าทำงานตรงนี้เลยมาชิมกัน
อ๋อ ครับผม ดีเลยครับ ดีเลยครับ ขอบคุณครับ ชึบ
บ่าวบอยซอยจุ๊ ผมที่เคยเจอในติ๊กต็อก
แม่นบ่ครับ อ๋อ ครับ ติ๊กต็อกก็ลงอยู่ครับ เฟซบุ๊กก็ลงอยู่ครับ ครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเฮาสิต้มไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับเนาะ ต้มให้น้ำคาวมันออกมาซะก่อน แล้วจั่งเอามาลงไปต้มน้ำซุปจริงในอีกหม้อหนึ่งครับ อันนี้มันบ่หลมหม้อนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิแบ่งซะก่อน ย่อยมันลงหน่อยครับ ตอนใหญ่มื้อนี้ ไม่หลมหม้อ ปึ๊บ นี่ครับท่านผู้ชม 10 นาทีผ่านไปแล้วครับ เบิ่งฟอด เบิ่งฟอดคาวมันขึ้นมาพุ้นน่ะ หลายเลย นี่ครับ บัดนี้ต้มเอาแท้เด้อบัดนี้ ต้มล้างคาวแล้วๆ พี่ครับ ต้มใส่หม้อทางพี้บัดนี้ นี่ครับ อันนี้สิต้มเอาน้ำซุปครับบัดนี้ ลงไปเลยครับ ต้มเอาน้ำซุปนะครับ ชึบ โอ้ ตอนใหญ่ ตอนใหญ่ ใหญ่ครับ แบ่งอีกจักหน่อยก่อน ตอนใหญ่อยู่ นี่ครับ ลงไปเลยครับ นี่ครับ เป็นเนื้อสามชั้นหมู่นี้ครับ ก็ไปต้มเอาน้ำนัวกันนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนนี้ไง เอา หนึ่ง สอง สาม ชึบ ตึง เดี๋ยวสิได้เติมน้ำอีกครับ มันบ่ท่วม เอามาแต่ตอนนะครับ น้ำบ่เอามานำดิ น้ำคาวมันครับพวกนี้ บ่ต้องย้านมันเซานัวครับ ยังมีความนัวเหลืออีกหลาย นี่ต้มล้างซื่อๆ 5 นาที 10 นาทีนี่บ่เป็นหยังย้อนครับ ชึบ ลงมาเลย นี่ครับ อันนี้เอ็นเด้ครับนี่ มานำกันนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ จัก 2 ช้อนนะครับเนาะ นี่ น้ำซุปมันจั่งสินานบูด เอา 2 ช้อนครึ่งครับ เฮาสิต้มทิ้งไว้จั่งซี้ครับ ต้มไฟอ่อนๆ เนาะครับ เอา กว่าสิได้ บ่แม่นธรรมดา ได้การแล้วครับท่านผู้ชม บัดนี้ 3 ชั่วโมงผ่านไป บ่รู้ว่าจักหม้อหยังเป็นหม้อหยังแน่ครับ เตรียมสำหรับไว้ถ้าขายวันรุ่งขึ้นด้วยครับ เบิ่งครับ บ่ดับ เอ้ย ฟดบุบบุบ ฟดบุบบุบ บัดทีนี้เฮาสิทำการแยกร่างมันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเอาไอ้พวกเนื้อตุ๋นนี่ครับ เอาไปหั่นครับ เอาไปหั่นไว้ครับ นี่เลย ฟืบ ตึม หมดแล้วครับ นี่ เนื้อเปื่อยนะครับนะ บ่แม่นตุ๋นละลายนะครับ เอาให้พอเปื่อยๆ กินง่ายๆ นี่ครับ เอาไปเบิดเลย ซุมเอ็นซุมหยังก็เอาขึ้นไปคือกันนะครับเด้อ นี่ครับ เนื้อสามชั้นของแท้เลย มันที่เด็ด นี่ครับ อันนี้กระดูกด้วยครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อที่หลุดออกจากกระดูกนะครับ นี่ครับ ร่อนเลย นี่เป็นตอนกระดูกนะครับเนาะ นี่ครับ มันสิหลุดออกสิเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลุดออกแบบนี้เลยครับ ฟืบ เนี่ย โอเค แม่นเบิดเลยครับนี่ นี่อันนี้หลุดออกไปแล้วครับนี่ เหลือแต่ดูกแล้วครับ เนื้อหลุดออกไปแล้ว เพีย เนื้อมาอยู่พี้ นี่ครับ เนื้อที่ได้ครับท่านผู้ชม มันสิเป็นแบบจั่งซี้ครับ มันสิมีทั้งเป็นเอ็นหรือว่าพังผืดมันนะครับ นี่ครับ มันก็สิกรึบๆ เนาะครับเนาะ แล้วก็สิเป็นเนื้อ ก็สิเป็นเนื้อเปื่อย แล้วก็สิมีมันแทรกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโครงนะครับเด้อ นี่ครับ อยู่นำก๋วยเตี๋ยวนี่คือ the best เลยครับ พุ้นนะ ห้อยเป็นร่องกระดูก ร่องกระดูกนะครับ เบิ่งส่วนของเนื้อสามชั้นโลดครับ หลายเลเยอร์ โอ้ย ฉ่ำๆ เลยครับ พุ้นนะ เบิ่งครับ หวานเลยเนี่ย มันๆ เนี่ย เอามาแยกชิ้นแยกส่วนกันต่อครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เปื่อยๆ เลยครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยครับ จับฉีกจั่งซี้ได้เลย หูดออกได้เลยครับ พุ้นนะ โอ้ แต่แซ่บครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นั่นเลย รูดละ รูดเลยครับ สั่นออกเลย พุ้นแล้ว เปื่อย อันพวกนี้นี่เป็นร่อง อยู่ในร่องโครงซื่อๆ เด้อครับเด้อ ส่วนอันที่อยู่หน้าโครงนี่คือเลาะออกไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วครับ มีพี่น้องท่านผู้ชมหลายคนเพิ่นอุดหนุน ซัพพอร์ต อุดหนุนเนื้อแดดเดียวครับ ทางพุ้นกำลังแพ็ค ควกๆๆๆ อยู่ครับทางพุ้น พุ้นนะครับ ดีแบบอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งได้ครับ พวกเนื้อแดดเดียว ส้มจั่งซี้ครับ บีจั่งซี้ครับ บัดทีนี้เราต้องหั่นไว้นะครับเด้อท่านผู้ชม นี่ครับ มันเป็นมีความมันนะครับ เราต้องหั่น แล้วเราต้องเอาไป แล้วก็แช่ความร้อนไว้ตลอดเวลา จั่งสิบ่ขึ้นไขครับ นี่ครับ นี่ล่ะที่เพิ่นเอิ้นว่าซี้นสามชั้นนี่ครับ พุ้นน่ะ เห็นบ่ท่านผู้ชม พุ้นน่ะ มีพังผืด มีเนื้อ พังผืด มัน เนื้อ มัน ที่เด็ดเลยเนาะ ให้มันสิ คันหั่นเบิดสิเป็นหกชั้นครับ เอาสามชั้นพอ โอ้ ฮ้อน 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 นี่ครับ ต้องได้สับเอาเด้ครับ คันซอยมันสิเละ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลยครับ ให้ได้ฟีลแบบก๋วยเตี๋ยวอยู่กรุงเทพฯ เลยต่อไป แต่ว่าเป็นต้มขมต้มแซ่บบ้านเฮาครับ นี่ สามกสะใจกันเลย พวกเอ็นพวกหยังนี่ก็คือกันครับ เบิ่งดูครับ เอ็นนี่ใสปิ๊งเลยครับ โอ้ บายบ่ได้ครับ ฮ้อน คีบเอากัน ใสปิ๊งๆ เลยครับ เอาแบบชิ้นใหญ่ๆ เต็มๆ คำ เอ็นแก้ว เอ็นแก้ว นี่ครับท่านผู้ชมเบิ่ง หั่นออกมาแล้วเป็นหน้าตาจั่งซี้เลย เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ นี่ครับ นำมาประยุกต์ บ่ได้มีแต่ต้มเครื่องในเด้ บ่ได้มีแต่ต้มปอดเด้ อยู่ร้านบ่าวบอยบ่มีต้มปอดเนาะครับ เฮาฉีกหนีการกินลาบก้อยซอยจุ๊ กินต้ม ลาบต้มแบบเก่าๆ ออกมาครับ เอามากินเป็นแบบกึ่งๆ เกาเหลา นี่ครับ ร่องโครงครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย ดึงๆ ดังๆ เลยครับ เจลาติน คอลลาเจน นี่ครับ เดี๋ยวสิจำลองสู่เบิ่งหม้อนี้ซะก่อนเด้อครับ เวลาเฮ็ดอีหลีก็คือสิหั่นแล้วก็ใส่ในหม้อใหญ่ไว้เนาะครับเนาะ แล้วเฮาก็สิตุ๋นไฟอ่อนๆ ถิ่มไว้ บ่ให้มันเดือดเด้ ให้มันอุ่นซื่อๆ บ่ให้มันร้อนถึงกับเปื่อยต่อไปจากนี้พอปานใด อุ่นให้มันร้อนซื่อๆ ครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นไขเนาะครับเนาะ สิ่งที่สิรักษาความร้อนให้มันอยู่ได้ดนก็คือไขมันครับ เพราะฉะนั้นเฮาสิไปซ่อนเอาไขมันมาใส่หม้อไว้ครับ นี่ครับท่านผู้ชม คันแม่นหั่นเบิดแล้วก็สิใส่หม้อรุ่นเดียวกันนี่แหละครับไว้ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดจำลองซื่อๆ เนาะครับเนาะ มันสิกินเวลาคลิปเฮาโดนโพด ซ่อนเอาไขมันครับท่านผู้ชม นี่ครับ ข้างบนนี่เป็นไขมันทั้งนั้นเลยครับ เฮายังเอาไปใส่เป็นน้ำซุปบ่ได้นะครับเนาะ เฮาต้องซ่อนออกครับ ซ่อนออกให้มันใสเลย นี่ครับ เอามาใส่ในหม้อหน่วยนี้ไว้ เพื่อที่สิอุ่นเนื้อไว้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ตักเอาผิวบนมาเลยครับ นี่ครับ น้ำมันอยู่ผิวข้างบนนะครับ น้ำกับไขมันมันแยกกันเป็นชั้นอยู่แล้วครับ มันบ่ผสมกันเนาะ น้ำมันมันสิลอยอยู่เหนือน้ำ นี่ครับ ซ่อนเอาจนเบิดเลยนะครับเด้อ เอาให้เกลี้ยงเลย ไขมันหน้าเทิงนี่ เหลือแต่น้ำซุปแบบเข้มข้นขุ่นๆ เลยครับ เพีย น้ำมันมาอยู่ในพี้เบิดแล้ว นี่ครับ น้ำมันล้วนๆ ครับ ตัวนี้ต้องอุ่นตลอดเด้ บ่ซั้นเป็นไขครับ มื้อนี้สิจำลองให้เบิ่งแบบเต็มสูตรเลยนะครับเด้อ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน หรือว่าเอาไปทำมาหากินก็ได้เลยครับ สูตรนี้นะครับ มาครับ บัดนี้สิจำลองสู่เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม กรณีแรก ต้มขม ตามที่เพิ่นขอเลย เดี๋ยวสิจัดต้มขมสู่เบิ่งครับ นี่แหละครับ เนื้อตัวนี้เฮาซ่อนขึ้นมาเลยครับ ทั้งเนื้อทั้งเอ็นนี่ครับ นี่ครับ ต้มขมนะครับ ต้มขมเนื้อเปื่อยครับ ประมาณนี้เลย มีเอ็น มีเนื้อเปื่อยไปด้วยกันครับ ส่วนเฮาสิเอาแต่ตอนนะครับเด้อ น้ำบ่เอามานำ เพราะว่ามันเป็นไขมันเนาะครับเนาะ เฮาใส่เพื่อให้มันรักษาอุณหภูมิกับให้มันมีความหอมของเนื้อ ให้มันหอมนวลเนื้ออยู่ตลอดเวลาครับผม ใส่ไขมันไป นี่คือประโยชน์ของตัวไขมันนี่ บัดนี้ครับ มาทางพี้ครับ ตามด้วยนี่ครับ น้ำซุป เฮาสิเอาตัวพี้ใส่ครับ นี่เลยครับ หอมๆ เข้มข้นเข้มข้นเฮานี่ครับ นี่ท่านผู้ชม ขออนุญาตเททางนี้เด้อครับ มันจั่งสิเหลียวเห็นในกล้องเนาะ นี่ครับ ครึ่งเดียวครับ ครึ่งเดียวพอครับผม น้ำซุป ตามด้วยเพี้ยครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเพี้ยต้มสุก แล้วก็กรองมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ใส่ลงไปอีกครึ่งหนึ่งครับ นี่เลยครับ ก็สิเป็นต้มใส่น้ำซุปบวกกับเพียนะครับ เข้มข้นเข้มข้นเลย ตัวนี้เป็นต้มขมเลยครับเด้อ จากนั้นเฮาก็มาปรุงรสครับ เฮาสิปรุงแบบหม้อต่อหม้อเลยเด้อครับเด้อ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับผม ใส่ลงไปครับ นิดๆ หน่อยๆ ครับผม อันนี้ปรุงเอาหม้อต่อหม้อครับ เพราะว่าหม้อน้ำซุปเฮาบ่ได้ปรุงไว้นะครับเนาะ ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงชูรส นี่ครับ ใส่ข่าครับผม สามแว่นโดยประมาณ ตามด้วยตะไคร้ครับ หั่นลงไปเลยเฉียงๆ ตามด้วยใบมะกรูดครับผม นี่แหละครับ ภาษาต้มซื่อๆ เป็นหยังคือเฮ็ดดนแท้ที่ลูกค้าว่า นี่แหละครับ เฮ็ดแบบนี้อีหลีครับ เฮ็ดขายอยู่ร้านครับ บ่แม่นว่าไปต้มใส่หม้อฟดรัวๆ ไว้ ลูกค้าสั่งแล้วตักเลยตักเลยเด้ แบบนี้ครับ มันก็สิฮ้อนเบิดซุถ้วยทุกออเดอร์ แล้วมันก็สิแซ่บ มันก็สิคอนโทรลรสชาติได้ครับผม แล้วก็มันสิรู้สึกว่าให้ความสำคัญกับทุกหม้อ ทุกถ้วย ทุกออเดอร์ เบิ่งโลดครับ นี่คือจั่งมีอยู่ 40-50 ใบครับ ก็คือลาบสั่งจานหนึ่ง เอาคนจานหนึ่ง ต้มสั่งถ้วยหนึ่งก็คนอีกถ้วยหนึ่ง ของไผของมัน โต๊ะไผโต๊ะมัน ถ้วยไผถ้วยมันเลยครับ มา บัดนี้เฮามาต้มเลยครับ นี่ ต้มเลยครับ เอาให้พวกนี้คายกลิ่นออกมาเนาะครับเนาะ เพราะพื้นเนื้อเฮามันเปื่อยสุดยอดแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ฟดรัวๆ แล้ว ได้กลิ่นหอมอโรมาข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้ว นี่ หอมแล้ว อย่าสิทันได้ให้มันซีดครับ พอแล้วครับ ทุกอย่างยังฮ้อน ยังฮ้อนครับ น้ำซุปมันก็ตั้ง เฮาก็ตั้งไฟไว้ตลอด ไอ้นี่เฮาก็ตั้งไฟไว้ตลอด อันนี้เฮาก็มาขึ้นไฟ ฮ้อนตลอดแน่นอนครับ พุ้นนะ อายตวดๆ ต้มขมอยู่ร้านบ่แม่นขมแบบอุ้มทุมนี่ครับ ขมมีรสจัดนะครับนะ เป็นสูตรของทางร้านเลย พริกป่น คั่วใหม่ๆ หอมๆ ข้าวคั่ว คั่วใหม่ๆ หอมๆ ตามลงไปครับ น้ำปลา ปาดหน้านิดเดียวครับ นี่เรียบร้อย เอาไปใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน ลงไปเลย ที่เด็ดครับ นี่ ผู้ใดย้านมันขึ้นไข ย้านกินบ่ทัน สั่งเป็นหม้อไฟครับ หม้อไฟก็มีครับผม เป็นเตาถ่าน ใส่เป็นแบบเตาถ่าน แล้วก็เป็นหม้อดิน เอาตัวนี้ลงไปใส่ได้หลายกว่านี้ แต่ว่าราคาก็แพงขึ้นกว่านี้นิดนึง โรยหอมจักหน่อย ประดับประดา เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งเมนูครับ ต้มแซ่บ นี่ครับ ต้มแซ่บก็แบบเดียวกันครับ นี่นะครับ โอ้ เอ็นแก้วย่างเยอะเลย อ้าว ลงไปครับ เอาแต่ต่อน น้ำไม่เอานะครับ นี่เลย ตามด้วยน้ำซุปครับ นี่ครับ น้ำซุปเฮาก็ฮ้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ เบิ่งเด้อ อายตวดๆ อยู่ แต่ว่าบ่ให้ได้ให้มันเดือดเด้ ให้มันอุ่นๆ อยู่ตลอด นี่ครับ ใส่ลงไป น้ำซุปนี่บ่ได้ใส่ ต้มแซ่บสิบ่ได้ใส่เพี้ยเด้อครับเด้อ เพราะฉะนั้นใส่น้ำซุปให้มันพอเลยครับ นี่ ได้การ เหมือนเดิมครับ ผงปรุงรส ผงชูรส นะ บัดนี้บีก็สิบ่ได้ใส่คือกันครับ เพราะว่ามันเป็นต้มแซ่บเนาะ ใส่เครื่องสมุนไพรคือกัน เครื่องต้มยำใส่ไปเลย ข่าสามแว่นโดยประมาณเหมือนกัน ชึบ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ คือไปตั้งไฟคือกันครับ อันนี้ที่โยกกลับไปกลับมาบ่แม่นหยังเด้ คันแม่นเฮ็ดอีหลีตัวนี้ก็สิได้ค้างไว้แหละครับ แต่ว่ามื้อนี้หม้อเฮาเต็ม เต็มบ่เชื่อเลย ไอ้ตัวนี้เป็นต้มไส้ขอดนะครับเนาะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งเด้อ นี่ครับ ต้มไส้ขอดครับ ก็เป็นต้มขม ต้มแซ่บ แล้วก็เป็นย่างได้คือกันนะครับเนาะ ต้มแซ่บก็สิต่างจากต้มขมแหน่หน่อยเนาะครับ ต้มขมเฮาเอาปรุงใส่ในหม้อ เพราะว่ามีเครื่องปรุงอย่างอื่นลงไปแล้ว ต้มแซ่บมันสิต่างออกไปครับ เครื่องปรุงต้อง บักนาวนี่มันบ่มักกับความร้อนแบบเดือดๆ นะครับเนาะ เฮาต้องปรุงจากไฟซะก่อนจั่งมาใส่ เพราะฉะนั้นเฮาปรุงไปแบบนี้ครับ บีบบักนาวใส่ไปก่อนเลย นี่ครับ ไม่ได้ปรุงในหม้อครับ ต่างกันนิดนึงครับ นี่ปรุงในถ้วย พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลานิดหน่อย หม้อต้มแซ่บเฮา เอาส่วนที่เป็นน้ำใส่ลงไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ บัดทีนี้เฮาก็กลัวให้มันเข้ากันครับ คนให้มันเข้ากัน รสชาติก็สิเผ็ดเปรี้ยวจี๊ดปี๊ดขึ้นดังเลยแหละครับนี่ ต้มแซ่บขนาดแท้ นี่ เป็นจั่งใด พกพาความแซ่บมาเต็มครับ จัดเต็ม ขอต้มขมแถมต้มแซ่บให้พร้อม ชึบชึบชึบ นี่ครับ ต้มขม อุ้มทุ่ม ขมอำลำ นัวๆ ครับ ต้มแซ่บครับผม จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้มันสิง่ายต่อการจัดการเนาะครับท่านผู้ชม นี่ เฮาสามารถเอาเนื้อแบบเนี้ยแหละ เราไปอะแดปเฮ็ดเป็นเมนูอูเพียก็ได้ อูเพียสิต่างจากต้มขมก็คือ แหน่ สิบ่ได้เฮ็ดสู่เบิ่งอีกติ อูเพียนี่ก็คือแบบเฮาสิบ่ใส่น้ำซุป แต่ว่าเฮาใส่แต่เพียไปเลย ใส่แต่เพียล้วนไปเลยครับ ใส่เนื้ออันเดียวกันนี่แหละครับ เป็นเนื้อเปื่อยอันเดียวกัน แล้วก็ปรุงรส ใส่ผัก ใส่หยัง ใส่เครื่องปรุง แล้วก็เอาไปค้างไฟ ก็สิเป็นอูเพีย แล้วก็คันสิเป็นเมนูอิหยังอีก หยอย หยอยเฮาก็เอา เนื้ออันเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าก็สิเพิ่มพวกไส้ขอด เพิ่มเครื่องใน ส่วนอื่นๆ เพิ่มอิหยังก็ล่ะ ขอบกระด้งอิหยังจั่งซี้ครับ เพิ่มพวกลิ้นพวกหยังใส่เข้าไปนำ แล้วบัดนี้เราก็ใส่น้ำซุปพอขลุกขลิก ปรุงรสเผ็ดด้วยเครื่องแกงสูตรพิเศษ แล้วก็ไปค้าง เราสามารถเฮ็ดเนื้อไว้ชุดเดียว เฮ็ดน้ำซุปไว้ชุดเดียว เราสามารถเฮ็ดเมนูต่างๆ ได้หลายอย่างครับ เราสิบ่ได้จำเป็นต้องขายแต่ข้าวต้มขม เราบ่ได้ปรุงคาหม้อ เฮ็ดแบบนั้นมันรวดเร็วก็จริงอยู่ แต่มันเฮ็ดได้บ่หลากหลายครับผม อันนี้ท่านผู้ชมขอมาก็เลยจัดให้เนาะครับเนาะ เป็นเมนูแซ่บๆ เฮ็ดไว้กินเองก็เด็ด เป็นกับข้าว เป็นกับแกล้ม เฮ็ดสู่ไทเฮือนกิน เฮ็ดสู่หมู่พวกเพื่อนฝูงกิน หรือว่าสิเอาไปประกอบสัมมาอาชีพ คือจั่งบ่าวบอยเฮ็ดอยู่ร้าน ขายแบบนี้เลยครับ ตามสูตรนี้เลย สำหรับท่านผู้ชมนะครับเนาะ ขี้คร้านเฮ็ดกินเอง อยากมาลองลิ้มชิมรสอยู่ร้านก็เรียนเชิญเลยครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม พิกัดอยู่ที่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ร้านเปิดทุกมื้อ หยุดวันพุธมื้อเดียวครับผม เปิดตั้งแต่ 11 โมงจนฮอด 5 ทุ่มครับผม อยากโทรมาสำรองจองโต๊ะหรือว่าสั่งจองเมนูล่วงหน้า มันช้าซะเหลือเกิน ย้านบ่ทันหิวบ่ทันกิน โทรมาสั่งไว้ก่อนได้ครับ ก่อนสิออกมา 30 นาที ชั่วโมงหนึ่ง สั่งไว้ได้ครับ ที่เบอร์ 062-334-7444 ครับผม คลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กันได้นะครับ ในทุกๆ ช่องทางครับผม แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ